โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้เนี่ย เราอยู่กันในช่องจันหนึ่งจันหนึ่งเกมมิ่งกันอีกแล้วนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย อู้เฮ้ย นี่มันทหารโคลนของผมนี่ ซัดกับใครเนี่ย อุ้ยซัดกับ เอ็น พี ซี เอาเลย เอาเลยน้อง เอาเลย จัดการมาเลย จัดการมัน เอาละครับ ผมสร้างกองทัพ ผมเป็นพลทหาร <laughs> อ๋อ นี่ออกมาเพิ่มขึ้น อันนี้ฟาร์มตัง อ่ะ แบบนี้เนี่ย ชื่อว่า Clone Kingdom Tycoon นะครับ เอ้ย อะไรเนี่ย ฟิลโฟเดน อะไรเนี่ย โอ้เอ้ย ยู จี ซี ได้เหรอ เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คูซานอฟ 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 เบอร์นาโดซิวา อ่า ผมรู้จักเลยครับ รู้จัก อันนี้ควาดิโอ อ่า หาเพิ่มดีกว่า <laughs> อันนี้ โอยาม่า อันนี้ไม่ค่อย อันนี้ไม่รู้จักเท่าไหร่ อันนี้โดกู นี้โดกู โดกูเก่งนะครับ วิ่งเร็ว <laughs> วิ่งเร็วเกินนะฮะ ดูอยู่ ดูอยู่ อันนี้ ใครเนี่ย <laughs> ใครได้จ้าชออะไรสักอย่าง อ่ะ ไม่เป็นไร ฮึบ อเล็กซ์ กรีนวูด มันครบ สิบเอ็ดยังอ่ะ อันนี้เก้า อ่ะ ครบแล้ว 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 เฮ้ย ครบแล้ว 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 อันนี้ ดอนนารุม่า โอ้โห ยกทัพตี ยกทัพพวก ยกพวก เลวิส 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 เฮ้ย ผมครบแล้ว ครบแล้ว ครบแล้ว free item ฮะ ผมได้ game pass ไม่ ผมอยากได้อันนี้ ผมอยากได้ ยู จี ซี โอ้ ไม่นะ ผมได้อะไรอ่ะ เฮ้ย ซามูไร ผมได้ซามูไร game pass เหรอ game pass เหรอ ไหน โอ้ my god ผมได้ฟรีจากการเก็บสติกเกอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ <laughs> อุ้ย ตีแรงอยู่นะ ตีแรงอยู่ ตีแรงอยู่ ตีแรง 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 เฮ้ย โอเค โอเค ไม่แย่ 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 ซามูไรโหดจัด เอาเลยครับ ผม <laughs> เข้าใจละว่าทำไมถึงต้องมาเล่นแบบนี้ คือคนเล่นก็ไม่ได้เยอะนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมไม่ค่อยตามกระแสอิงตามกระแสเท่าไหร่ คือตอนนี้เนี่ยผมพยายามหลีกหนีจากวีลอตก็แค่นั้นเองครับ <laughs> ที่ไม่ค่อยเล่นแบบที่มีชื่อเสียงเท่าไหร่ก็คือผมกำลังหลีกหนีเบลอตอยู่นะครับ ก็ <laughs> เข้าใจผมด้วยนะครับ เข้าใจผมด้วย คือผมเบื่อ Brainrot จริงๆ เจอซี่ โอ้ อะรออีกสิบเอ็ด ชั่วโมง เอ้ย โอเคนะครับ โอเคเลยนะ โอ้โห เฟ้น เฟ้น ไป ไหนนักธนูผม เดี๋ยวนะ ดิดอ๋อ อันนี้ชิลแมน อันนี้ทหารโล่ เอาแล้วมัน เอา โอเค ผมไม่มีตังค์อะ เจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้โห ไว้ก่อนเลย เดี๋ยวนะซามูไรผมหาย อ๋อ นี่ไงกำลังฟันกับบอสอยู่ ชิงชิง สวิงสวิง สวิงสวิงสวิง สวิง สวิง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  สวิงสวิงสวิงไปครับ ตีใกล้จบแล้ว ตีไป ตีไป เรียบร้อย อู้ได้ห้าพันเหรียญ ซามูไร โอ้ ห้าพันเหรียญ โอ้โห ว้าว ห้าพันเหรียญ โอ้ ผมอึ้งเลยครับ ใครที่ดูตอนดึกเนี่ย ก็แอบแม่ดูก็แอบแม่แอบพ่อดูก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> โอ้โห ได้เงินเยอะมาก ได้เยอะจริงๆ ห้าพัน โอ้ ว้าว ฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย วิสาดอันนี้พ่อมด ไหนพ่อมด พ่อมดมาจากไหน อ๋อ พ่อมด นี่คือพ่อมดเหรอ อ๋อ <laughs> อ๋อ มันคือ อู้แมนเชสเตอร์ซิตี้ เสื้อ เสื้อแมนซิตี้ครับ <laughs> เฮ้ยทุกคนดูดิ เฮ้ย เสื้อ เสื้อ โอ้ มันรู้สึกว่ามัน มันรู้สึกว่ามันบวมๆหรือเปล่า เออ แต่ผมได้เสื้อฟรีครับผม แค่นี้ผมก็โอเคละ <laughs> ไม่มีเสื้อใส่พอดี ใจแอน อู้ ได้ร้อยห้าสิบเก้าบาท ไป เราจะมายึด ยึด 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 โอ้โห แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้สักทีเนี่ย โอ้โห เสื้อแมนซิตี้ อ่ะ เดี๋ยวต้องลองออกดูนะครับว่า บูสคืออะไร อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ฟรี อันนี้ฟรี อันนี้แวร์ใส่อยู่ อุ้ย นี่มันใจแอนยักษ์ ยักษ์เหรอ ผมสามารถเสกยักษ์ได้เหรอ เฮ้ยถ้าได้นี่ผมงงเลยนะ <laughs> นี่มัน Ultimate Noob อะไรเนี่ย เรียบร้อย โอ้โอ้ย ตัวยังใหญ่เลย โอ้ โอ้ยักษ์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 ผมสามารถ summon ยักษ์ได้ครับผม นอกจากซามูไรแล้ว ผมก็ยังสามารถ spawn ตัวอื่นได้ ในในซามูไร อ๋อซามูไรกำลังฟันกับใจแอนอยู่ เรามาดูซามูไรกันดีกว่า ซามูไรของผม วิ่งตรงหน้าไปขึ้นเขาซัดกับธนู เตียก ซัดโดนลุมตาย ตายยังมีศักดิ์ศรี แล้วก็ เอ่มซามูไรมาใหม่ อ๋อ ยังไม่ตาย โอ้ ถึกเกิน อ่านี่ตาย เมื่อไหร่ครับ ซามูไรวิ่งมาใหม่ ซามูไรอยู่ไหน เฮ้ย แต่ซามูไรเก่งนะ ซามูไรเก่งเลยนะโอ้ยวิ่งมาแล้วครับ วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วอู้นี่แต่มันเท่นี่ฮะ เนี่ยดู คือเท่จริงๆ อยากให้พี่โบ๊ทมานี่ครับ อ่ะ ถ้าใครสงสัยนะครับว่าช่องอะไรนะครับ ช่อง thanks for watching เล่นแบบนี้ <laughs> คือตอนนี้มันดีนะเนี่ย คือมันแจกเสื้อฟรีด้วย เสื้อแมนซิตี้ ก็ซิตี้ก็เก่งนะครับ มีฮาแลนด์วิ่ง สำหรับคนที่ไม่ได้ดูบอลก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ โอ้โห ต้อง ต้องไปดูบอลจริงๆครับ ดูฮาแลนด์นี่ฮะ หาตำแหน่งดีมาก ดีจริงๆนะ ผมดูฟุตบอล โอ้ มันตัวอะไรน่ะ โอ้โห ซามูไร ซามูไรเห็นไหม มันเหยียบเลย มันเหยียบย่ำพี่น้องของเรา เออ ไม่ใช่พี่น้องเรา เออ เหยียบไปเถอะ เฮ้ย ซามูไรโดนเหยียบ ซามูไรโดนเหยียบ ฮะ สอง ฮะ มันตาย <laughs> มันตายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ย ซามูไรผมโดนไล่ ซามูไรผมโดน โดนลุม ซามูไร ซามูไร ซามูไรถึก เอาเลยครับ ซามูไรผม นักรบพิฆาต เอาแล้ว ซัดไป ฟันไป ฟัน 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 โอ้โห ซามูไรผมโดนลุม ช่วยด้วย ซามูไรผมจะตายแล้ว ช่วยด้วย เดี๋ยวนะ มันใช้ได้ ยี่สิบสามชั่วโมงก็ใช้ได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วแหละ เอาไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ Swordsman Archer Shieldman Wizard อัพอะไรเดีย มีอัพซามูไรไหม มันไม่มี อ่ะเพิ่มยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสองสามสี่ อ่ะประมาณนี้ก็น่าจะได้ละ เอาเลยครับโอ้โหแต่แบบนี้นี่ผมเล่นมันนะเนี่ยเล่นเพลิน อ่ะ ไว้มาต่อตอนที่สองแล้วกันนะครับ แต่ว่า วันนี้เนี่ยผมจะลองออกไปก่อนว่ามันจะได้ ได้ชุดจริงไหม อ่ะผมออกแล้วอ่ะ อ้าว ผมลองเล่นแบบอื่นกัน เข้า Blox Fruits ก็ได้ Blox Fruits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 